มา สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาสูบปลาอยู่นา อยู่นาเนี่ย โอ้ <laughs> ยังรุนแรงซะวะ ฮะ ฮะ เอา <laughs> โอ้
โอ้ ขับรถหนี
มันค้างบ่ มันค้างบ่
รถบ่มีเบรก
บ่ มันค้างบ่ซั่นดอก บ่ เอา บ่ค้าง เอารถปิกอัพออกก็ได้ ว้า
ระวังออกไปแฮงแล้ว ระวังแล่นนำเลยเด้
เอ้ย มันมีหม่องกอบ่ มันมีหม่องกอบ่
ออกก่อน เดี๋ยวนี้เอางัด
มันบ่กอดอก
ตัวเขาเกียร์ว่างมันก็ค่อยดันออกหมดทุกคนนี่
เออ ได้อยู่ ได้อยู่พี่ ล้อ มีทางนั้นบ่ นี่ ทางนี้มันอยู่ทางพี่
ทางนี้มันติดนะ
บ่ ทางนั้นบ่ติดดอก มันติดทางพี่ บ่นี่ อันมันแฮงแต่
อย่าเพิ่งนะ
ไว้ อันนี้ฮองไว้เลย อันนี้ฮองไว้ เดี๋ยวเอารถออกเอา มันยังแล่นลงได้ เออ โอเค โอเค อ้าว บ่ติดแล้วล่ะเนี่ย
พอ เออ พอแล้ว อยู่
บ่ติดดอก
ถอยแล่นรถออกไป
ได้ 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 โอ้ย บ่ทันได้หยาดบ่เหรอ
เออ คือบ่หยาด
นี่เด้อ เออ มันต้องหยาดก่อนแล้วนี่
เอาค่อยลงค่อย อย่าตี
เออ เอาออกไปเบิ่ง โอเค โอเค เอาไปเลย เอาเลย เดินหน้าไป เดินหน้าไป เพราะว่าเดี๋ยวเอารถไถลง
เวลามาสูบปลาอย่าตื่นอย่าถ่วงได้นี่ โอ้ น้ำซ้ำเสียงกะมากินแหละ พ่อใหญ่ตามื้อนี้แหละ เอ้า
เออ
หลาย
อ้าว เออ โอ้ย เนาะ นี่แหละ ว้าย ระดับอาจารย์หมดเลยนี่ มาหยาดมื้อนี้
หยาด เออ หลายเด้นี่
เอา มันหมาน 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 ใส่ไปเบิ่ง สระดูนี่ โอ้ น้ำบ่แม่นน้อยๆ ตัวนี้ โอ้โห มีปลาบ่อนอยู่นั่น
ปลาค่อน้อยว่าป้า อย่าลงมา อย่าลงมา ปลาค่อน้อยมันป้าจะมันแข็งกว่าดอก
เอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา จะคิดอะไรมากมาย เอาไม่ได้ไปเอาทำไม
เอา ไอ้เจ้ย มึงตกทางแล้ว ยกไม้มือหน่อยสิล่ะ เอ้ย เออ
อันตัวเดียวๆ มันหลุดออกไปมันก็ลอย
เออ จับปลาโชว์หน่อยเร็ว
ข้อยก็ว่าจะต้มมัน
เกี่ยวอะไรกับเขา
ให้ลงมาจับ จะหาทางไหนดี
อยากจับไปจับเอง ไปหาจับมาให้ได้
ถ้าหนูเจอปลาซิวหนูจะเอา
ปลาอะไรก็ได้
ถ้าบ่ได้บ่ต้องขึ้นมา
ให้ได้ตัวหนึ่ง ปลาอะไรก็ช่าง
ประโยชน์ประยังจักมาอย่าง
จับให้ได้ตัวหนึ่ง ปลาอะไรก็ได้
จะได้พอเล่นขี้ตมซื่อๆ
จับปลาไหลเก็ด
เออ ได้ปลาซิวตัวหนึ่ง
ครับ ลุงงัดพาเพลินครับ พาม่วนพาซื่น พาลูกพาหลานมาหากินหาอยากเนาะ
ว้าย ดีกว่าไปหาซื้อเขากินตั๊ว
เออ ได้หอย โอ้ จำได้หอย
เก็บของอยู่กลับแล้วล่ะ
<laughs> ลาอำลาสนามมหาปทุมวัน นี่ บักแยงแยะ
อัน 60 บาท ทอดเทื่อเดียวก็เบิดว่าติ
โอ้ย ปลาทูเข่งหนึ่งก็จัก พุ่นทางหลังพุ่นปลาบ่อนอยู่นั่น
ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆ ครับ
เออ พูดแล้วก็สาดเหล้าลงคอ
บ่แม่นไอ้ตัวนั้นไปหาอะไรเนี่ย ตัวเล็กๆ มันเห็นได้อะไรอยู่ หาอะไร ได้อะไรยัง
เดินก็ไม่ไหวแล้ว
เดินก็ไม่ไหวแล้ว ตายแล้วลูกตาย
ไหวอยู่
สิได้เอามองนี่แหละ เอาไว้มองนี่แหละ มึงขึ้นบ่ได้มึง ขึ้นไปเลยบ่บัดนี้ เจ๊ก็รู้จัก
มีเบิ่ม
ป้าบ่มีติมื้อนี้คือบ่คือ
ครับ มันบ่ค่อยมีตัวใหญ่ปานใด
เขาเอาแต่ตัวใหญ่ เขาบ่เอาตัวน้อย